สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงมื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชม ต้นไม้มงคล ท่ามกลางเสียงสกุณาเนาะ ร้องจิบจิบจับจับอยู่บนกิ่งคาคบไม้มะยงชิดพุ่นนะเอ่อหรือว่าจะเต้นมาอยู่นี่ ต้นมะม่วง <laughs> เออจิบจิบจับจับ คุณตาวิถีไทยมาเลาะหาเบิ่งสิเอาต้น อย่างน้อมารีวิวนี่เออเมื่อเช้าก็รีวิวต้นพุทธซ้อนตัวนี้สวยงามเป็นมงคลนักแลผัดมาเจอตัวนี้บัดนี้คู่กันนะ คู่คือออกดอกพร้อมกันเลย อันนี้ก็สองอันนี้ก็ออกดอกสองกำลังสิออกตัวที่สามนะ ต้นนี้คือต้นอะไรคุณตาวิถีไทยมาบางคนถามได้ ว่านสี่ทิศใช่หรือเปล่า คุณตาวิถีไทยกับทีแรกก็เข้าใจว่านี่คือว่านสี่ทิศสีชมพู เออมันเป็นตระกูลเดียวกัน ว่านรางเงินกับว่านสี่ทิศคำว่าว่านเห็นบอกเป็นว่านอ่า ว่านสี่ทิศก็ออกดอกเป็นช่อแบบนี้แทงยอดขึ้นมาสูงๆแบบนี้นะ แล้วก็ ดอกช่อดอก แบบนี้นะลักษณะคล้ายๆแบบนี้เหมือนแตรแบบนี้แหละเหมือนแตร แต่ว่านสี่ทิศเขาก็จะมีอาอาจจะมีสีแดงสีชมพูหรือสีหลายๆสีนะ สีขาวก็มีได้ว่านสี่ทิศอันนี้เป็นว่านรางเงินเห็นไหม ท่านผู้ชม อ่า เวลาที่คุณตาผ่านมาทีไรเราก็สิพัดโบกนี่นี่โบกตามริ้วลม เธอดูฉันหน่อยสิฉันสวยหรือเปล่าวันนี้เพื่อนวะเออ <laughs> ลมมาต้องอ่าทำให้โอนไปโอนมาเหมือนคนโบกมือนะเหมือนคนโบกมือ ดูหน่อยฉันพร้อมที่จะลง YouTube ของคุณตาวิถีไทยได้หรือยังเพื่อนว่าโอ้ได้การได้การอืมก็เลยมาเห็ดเพื่อนซะมื้อนี้ อ่าเอาลง YouTube ซะเนาะ หลายคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทยว่านรางเงินต้นนี้สวยครับเพื่อนว่าอ่าสวยเป็นมงคลใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครก็อยากได้เพิ่นว่ามีเสน่ห์ อ่า มันงาม สมคำ ที่มีคนตั้งชื่อว่าว่านรางเงิน ปลูกไว้ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม เห็นบอกคนสมัยตะเก่าตะกี้เพิ่นบอกว่า ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเติม แต่งเติมนี่บ่แม่นแต่แต่งเติมแต่ร่างกายเด้ แต่งเติมเสน่ห์ แต่งเติมสิ่งที่ทำให้มีคนเขาเรียกว่า แรงจูงใจอืมบอก มันงามมีเสน่ห์ชวนให้หลงไหลนะมีแนวชวนให้หลงไหล อ่า คุณตาท่านนี้มีแต่คน อยากพูดอยากคุยอยากยังน้ำลาวมันมีแนวมีแนวให้เฮ็ดให้อยากอยากเว้าอยากจ๋าอยากคุยอยากเจรจาเนาะมีแนวชวนอืมนี่แหละนี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเติม แข่งบุญแข่งแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งโชคแข่งวาสนาแข่งบารมีแข่งกันยากแข่งกันบ่ได้ท่านผู้ชมเออปะแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยแม่นนะถูกต้องตามคำโบราณเพิ่นว่าแต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะโปรดชมเพื่อความบันเทิงเห็นไหม บางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ถูกต้องแล้วล่ะปลูกต้นไม้มงคลเราก็จะมีมงคล ปลูกต้นไม้ที่มีเสน่ห์เราก็จะมีเสน่ห์เพิ่นว่าปลูกต้นว่านรางเงินเราก็จะได้เงินเพิ่นว่าเออมันมีแนวจูงใจแนวให้อยากได้ให้แนวมีแนวได้อ่าแนวโน้มแนวโน้ม <laughs> เออว้าวเอาเข้าข้างเจ้าของเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> บางคนบอกว่า ปลูกต้นว่านมหาเศรษฐีอืมในอนาคตข้างหน้าก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นมหาเศรษฐีเพิ่นว่าเงินไหลมาอ่าก็มีแนวโน้มว่าเงินจะไหลมาเพิ่นว่า <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะท่านผู้ชมเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ คุณตาวิถีไทยก็พูดตาม โบรโบราณและก็ตามยูทูบเบอร์เพิ่นพูดมาอืม นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วว่านรางเงินต้นนี้ยังเป็นต้นไม้ดอกไม้ประดับไม้สวยงาม อืมปลูกไว้อยู่ใส่กับมีคนย่องมีคนชมปะ คือคักแท้บ้านพักโฮมสเตย์หลังนี้อ่าโรงแรมแห่งนี้คืองามแท้ปลูก อันต้นว่านรางเงินเอาไว้อยู่ในป้ายทางเข้าโรงแรม ป้ายทางเข้าบ้านสวนรีสอร์ทบ้านพักโฮมสเตย์หรือปลูกไว้หน้าบ้านคุณตาคุณยายมันงามนะงามเป็นตะแพงเวลาที่เขาออกดอกแบบนี้อ่า ต่อมาเป็นต้นไม้เศรษฐกิจโอ้คุณตาวิถีไทยคือเอาต้น เศรษฐกิจขึ้นก่อนเพราะว่าว่านรางเงินนี่ เวลาที่มี เวลาที่ได้หลายๆเนาะเฮาก็ขยายพันธุ์แล้วก็ไปขาย บางบางครอบครัวหรือหลายๆครอบครัว เอาต้นว่านรางเงิน และก็ต้นว่านในหลายชนิดนี่ มาเพาะพันธุ์ขายขยายพันธุ์ขายนะ แล้วก็ขายทางอินเทอร์เน็ตขายทางเว็บไซต์ ทาเอ่อขายทาง อ่า เฟซบุ๊ก ยูทูบ ก็มี อินสตาแกรม แบบนี้เออส่งขายทางออนไลน์ทางไปรษณีย์ได้บางคนไลฟ์สดขาย สร้างรายได้สร้างอาชีพเห็นบอก ป่ามีประโยชน์ และต่อมาคุณครูบางท่านก็เอาต้นว่านรางเงินอันนี้เข้ามาในห้องเรียน แล้วก็ให้บรรดาลูกๆนักเรียนนี่ได้วาดได้ระบายสีต้นว่านรางเงินนะ วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสีต้นว่านรางเงินที่กำลังออกดอกอยู่นี้เพิ่นว่าหนึ่งชั่วโมงถัดจากนี้ไปนะพวกเธอเอาให้เต็มที่เลยนะตวัดปลายผู้กันตวัดปลายดินสอ เอาให้สุดฝีมือนะ นักเรียนบางคนนี่มีแววเป็นศิลปินตั้งแต่ยังน้อยๆวาดรูปนี่งามนะมีลายทรงลายเส้นเขาเรียกว่าพรสวรรค์ ถัดจากมาก็เป็นพรแสวงเด็กน้อยก็สิว่าฝึกค้นหา นะความสามารถของตัวเองเพิ่มเติมเรียนเพิ่มเติม มาในระดับมหาลัย ก็ต้องเรียนในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลการศึกษาหาข้อมูลการค้นคว้าการวิเคราะห์วิจัยบางมหาลัย วิเคราะห์วิจัยในเรื่องของการผสมเกสรตัวผู้ เอ่อตัวผู้อันนี้เกสรตัวผู้อันนี้ตัวเมีย บางคนศึกษาทางห้องแลบวิทยาศาสตร์เอาเกสรตัวเมียนี่ มาแตะ เออตัวผู้นี่มาแตะใส่เนาะตัวเมียแล้วให้เกิดเป็นลูกขึ้นมานะ เป็นผลขึ้นมาแล้วก็เอาไปปลูก อืม หรือบางคนข้ามสายพันธุ์ เอาเกสรของว่านรางเงินสีนั้น มาผสมกับสีนี้เอาตัวผู้ ตัวนั้นเกสรตัวสีอื่นนี่มาผสมกับตัวเมียสีนี้ทำให้เกิดหลากหลายสีสันขึ้นมาอันนี้เป็นเรื่องของการศึกษาวิจัย ในระดับมหาลัยเนาะอืม พอได้สายพันธุ์ใหม่ๆ หลากหลายสีสันก็เอาไปขายมานี่จดลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองเบิ่งหนู อ่าตั้งชื่อ ว่านรางเงินตัวนี้ตั้งชื่อท้าย เป็นชื่อของตัวเองก็ได้เพราะว่าเราผสมเกสรของตัวเราเองตัดต่อพันธุกรรมเพิ่นว่าตัดแต่งตัด เอ่อหรือว่าผสมพันธุกรรมใหม่เอ่อเกิดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาโอ้ได้การอืม และต่อมาเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณหรือว่าสมนาคุณ บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทเวลาที่มีลูกค้ามาพัก มีลูกค้ามาใช้บริการเนาะเออ ก็เอาต้นว่านรางเงินอันนี้มามามอบให้บอกว่าคุณลูกค้า วันนี้ทางบ้านพักโฮมสเตย์สปา ของเราเนาะมีต้นว่านรางเงินมอบให้คนละหนึ่งต้นครับสันปาต้นไม้มงคล บางคนก็มัก ประทับใจ ไปพักอยู่ที่บ้านพักโฮมสเตย์หรือว่าไปใช้สปาอะไรที่ไหนนี่บอกเคยมีที่สิได้ต้นไม้มงคลมีที่นี่แหละว่าสัน <laughs> เออ เออเอาละสำหรับมื้อนี้เนาะขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ ว่านรางเงินสีชมพู ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจไม้ดอกไม้ประดับสวยงามไม้แห่งการเรียนรู้และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม